สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบห้า ค่ะ วันนี้ก็เป็น Hashtag เศร้าๆนะคะ เป็นประเด็นที่กำลังร้อนระอุมากๆใน Twitter ค่ะสำหรับเรื่องราวของวิศวกรหนุ่มคนหนึ่งที่เพิ่งจบปริญญามาหมาดๆแต่ต้องมาเสียชีวิตในระหว่างการทำงานที่ไซต์งานแถวทองหล่อ แต่ว่าหลังจากเสียชีวิตมาอาทิตย์กว่าค่ะ ทางแฟนสาวของวิศวกรหนุ่มคนนี้ออกมาเรียกร้องนะคะว่าแฟนหนุ่มยังไม่ได้รับความเป็นธรรมจากบริษัทเลย เล่นเอาชาวทวิตหัวร้อนไปตามๆกัน แล้วก็ไปตามขุดกันอย่างเดือดดาลเลยว่าบริษัทที่ว่าเนี่ยคือบริษัทอะไรแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วสรุปเคสนี้มันเป็นยังไงน้องเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรือความประมาทคำอธิบายในเชิงวิศวกรว่ายังไง และใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเหตุการณ์นี้ก็ไปฟังทั้งหมดได้ในแฮชแท็กไซต์งานแถว bts ทองหล่อค่ะ ต้นดราม่าค่ะวันที่ สิบสาม มกราคมมีหญิงสาวคนหนึ่งเขาได้โพสต์เรื่องราวของตัวเองใน TikTok ค่ะ จริงๆมันก็เป็นคลิปเหมือนไว้อาลัยแฟนหนุ่ม พร้อมกับมีการคอมเมนต์ว่าแฟนเราเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุเครนถล่มลงมาทับตอนคุมงานก่อสร้างที่ไซต์แถว bts ทองหล่อ จนตอนนี้ยังไม่ได้รับความยุติธรรมเลย ถ้าระบบ safety ของบริษัทมันดีคงไม่เกิดเรื่องแย่ๆแบบนี้หรอก ระบบงานก็จุดๆๆหลังจากโพสต์เรื่องราวนี้ไปใน TikTok ค่ะ ก็มีคนมาให้กำลังใจมากหน้าหลายตาเลย รวมถึงถามหาความรับผิดชอบจากบริษัท แล้วก็สร้างคำถามถึงระบบ safety ของบริษัทว่ามันเพียงพอหรือเปล่า หลายๆคนก็ตามไปขุดกันรัวๆเลยค่ะ ว่าบริษัทเนี่ยคือบริษัทอะไรกันแน่ทำไมถึงขั้นเครนถล่มแล้วไม่เป็นข่าวเนี่ยมันเรื่องใหญ่มากเลยนะ บริษัทจงใจปิดข่าวหรือเปล่า และหลังจากการขุดค้นข้อมูลของชาวทวิตเตอร์ทั้งหลายนะคะ มันก็ได้ข้อมูลมาพอสมควรค่ะ อย่างแรกคือน้องผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นบัณฑิตใหม่ป้ายแดงลูกแม่โดมนะคะเพิ่งเรียนจบพร้อมกับใบปริญญาเกียรตินิยมอันดับสองเพิ่งเข้ามาทำงานได้เพียง แปด เดือนเท่านั้น ไซต์งานที่เกิดเหตุก่อสร้างค่ะเป็น community แถว bts ทองหล่อ จริงๆอ่ะเป็น community ที่เขาเปิดมานานละแต่เขาเพิ่งจะมีการปิดปรับปรุงเพื่อ renovate ครั้งใหญ่สำหรับบริษัทที่มันถูกแปะป้ายอยู่ตรงไซต์ก่อสร้างแล้วมันมีความเกี่ยวข้องกับห้างดังอะค่ะอันนั้นเขาเป็นแค่บริษัท developer นะคะไม่ใช่ผู้รับเหมาก่อสร้างคำว่า developer หมายถึงเขาอาจจะไปซื้อที่ดินมาแล้วเขาก็จะเป็นคนวางแผนพัฒนาที่ดินนั้นๆแล้วเขาก็จะไปจ้างรับเหมาก่อสร้างมาจัดการอีกเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปทัวร์ลงใส่เขานะคะเพราะเขาไม่ได้เป็นคนดูแลเรื่อง safety นะส่วนบริษัทรับเหมาก่อสร้างจริงๆเนี่ยก็เป็นบริษัทรับเหมาใหญ่ชื่อดังในไทยนะคะซึ่งดูแลพวกตึกคอนโดตึกสำนักงานตึกอาคารใหญ่ต่างๆทั่วประเทศเลยส่วนอีกบริษัทหนึ่งที่มีชื่ออยู่บนไซต์ก่อสร้างเป็นบริษัทที่ปรึกษาทางวิศวกรนะคะเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องเขาอยู่บริษัทไหนนะต่อมาเรามาดูกันค่ะว่าในวันที่เกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นขอบอกก่อนนะคะว่าข้อมูลส่วนนี้เป็นข้อมูลที่ได้มาจากการสรุป Twitter ต่างๆไม่รับรองว่าเป็นความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะก็อย่างที่บอกว่าสื่อหลักเงียบมากไม่มีใครออกข่าวเลยมีแค่พวกสรุปข่าวสารจากพวก Twitter เนี่ยแหละแต่ยังไงก็ตามเราจะมาอธิบายในเชิงวิศวกรรมนะคะว่าเหตุการณ์ไหนมันน่าจะเกิดอะไรขึ้นได้อย่างไรบ้างแล้วเรื่องนี้มันเกิดจากความประมาทหรือเปล่านะเรื่องราวเริ่มต้นในวันที่เจ็ดมกราคมค่ะที่ไซต์งานดังกล่าวช่วงประมาณ เจ็ดโมงเช้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นบางอย่างกับเครนก่อสร้างค่ะที่เราใช้คำว่าอุบัติเหตุบางอย่างเพราะว่ามันมีสองกระแส อย่างแรกเขาบอกว่าเครนถล่มแล้วก็ทับตัวน้อง อย่างที่สองเนี่ยเขาบอกว่าสลิงขาดแล้วก็ฟาดไปโดนตัวน้อง แต่ว่ามันมีรูปมาในโซเชียลนะคะ ก็คือเป็นรูปที่เครนหัก รูปนี้เป็นรูปที่ได้มาจากทวิตเตอร์ถามว่าเชื่อได้มากแค่ไหน เราคิดว่าประมาณนึงนะ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในรูป background เนี่ยมันตรงกับสิ่งแวดล้อมอาคารต่างๆ ที่มันอยู่รอบๆไซต์งานอะแต่ที่แน่ๆที่เราสรุปกันได้ค่ะ คือน้องเนี่ยมีการตกจากชั้นสี่ลงมาชั้นสาม ตอนที่ตกลงมาน้องยังไม่เสียชีวิตนะคะ มีการเคลื่อนย้ายร่างของน้องออกจากไซต์ก่อนที่น้องจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา อุบัติเหตุผ่านไปแล้วเรื่องราวก็ค่อนข้างเงียบมาก เงียบถึงขนาดว่าป้ายหน้าไซต์งานอะที่มันจะเป็นป้ายสถิติว่าทำงานไปกี่วันแล้วมีคนงานทำงานกี่คนแล้วเกิดอุบัติเหตุกี่ครั้งอะอัปเดตอุบัติเหตุมันยังเป็นศูนย์อยู่เลยทั้งที่มีคนเสียชีวิตในไซต์หลายคนก็เลยมองว่าบริษัทพยายามจะปิดข่าวนะคะ โดยเฉพาะเรื่องสาเหตุของการเสียชีวิตหลังจากนั้นค่ะเพื่อนๆของน้องเนี่ยหลังจากทราบข่าวว่าน้องเสียชีวิตที่ไซต์อ่ะก็มีการรวมตัวกันเอาดอกไม้ไปวางไว้ที่หน้าไซต์มีการเอารูปน้องไปแขวนหน้าไซต์นะคะแต่ดอกไม้เนี่ยก็ถูกเก็บออกทั้งหมดส่วนรูปของน้องเนี่ยก็ถูกคนนำป้ายระวังรถเข้าออกมาบังเอาไว้แทนบางคนบอกว่าที่เขาเก็บดอกไม้ออกเพราะมันขวางทางเข้าออกรถนะคะแต่อีกส่วนหนึ่งก็มองว่าแค่เอาไปวางไว้ข้างๆก็ได้หรือเปล่าไม่เห็นต้องเก็บทิ้งเลยอันนี้บริษัทพยายามจะปิดข่าวชัดๆเลยแล้วก็มีบางคนค่ะบอกว่าทางครอบครัวผู้เสียหายอ่ะได้เงินชดเชยเรียบร้อยแล้วแต่หลายๆคนก็มองว่ามันยังไม่ได้เป็นธรรมกับน้องอ่ะคือเงินมันซื้อชีวิตคนไม่ได้แล้วก็อยากให้เคสเนี้ยถูกนำมาเป็นเคสตัวอย่างให้ไซต์งานไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่อง safety มากขึ้นนะ อันนี้คือข้อมูลที่เราได้จากข่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ต่อมาเรามาดูข้อมูลในเชิงวิศวะกันบ้าง อย่างแรกคือสาเหตุของอุบัติเหตุค่ะ เคสแรกสลิงขาด เคสเนี้ยมันเป็นไปได้ค่อนข้างยากมาก เพราะว่าสลิงอ่ะมันเกิดจากลวดหลายๆเส้นมาม้วนรวมกันใช่ไหมเวลาสลิงมันเสื่อมสภาพหรือมันจะขาดอ่ะ มันจะเริ่มเสื่อมสภาพจากไอ้ลวดเส้นเล็กๆนั้นอ่ะค่อยๆปริออกมาทีละเส้นทีละเส้น ซึ่งการเสื่อมสภาพแบบนี้มองด้วยตาเปล่ามันก็เห็นนะคะ ยกเว้นแต่ว่ามันจะมีการรับโหลดเยอะเกินไปมากจริงๆ แล้วแบบขาดนะเดี๋ยวนั้นน่ะเคสที่สองค่ะ เครนถล่ม เคสเนี้ยเกิดง่ายกว่าเคสสลิงขาดเยอะเลยค่ะ สาเหตุของการที่เครนถล่มหลักๆ ก็เกิดจากการใช้งานเครนแบบ overload ทุกคนลองนึกภาพตามเราก่อนนะ สมมุติว่าเรายื่นแขนออกไปแค่เนี้ยเราสามารถยกดัมเบลขนาด สองกิโลได้ แต่ถ้าเรายื่นแขนออกไปสุดเนี่ยแขนเราสั่นมากเลยในการยกดัมเบล สองกิโลเท่าเดิมนะ ง่ายๆ คือเวลาเราถือของอะค่ะ ลองไปเล่นกันดูที่บ้านก็ได้ เวลาที่เรายืดแขนไกลขึ้นอะเราจะรู้สึกว่าของสิ่งนั้นอะมันมีน้ำหนักมากขึ้นเว้ย เพราะฉะนั้นเวลาจะยกอะมันก็ต้องใช้แรงเยอะกว่าเดิมนะคะ จะเห็นว่าแขนสั่นมากเลยนะตอนนี้ มันเป็นไปตามหลักการเรื่องแขนของโมเมนต์นะ สรุปง่ายๆ คือถ้าแขนของเครนมันถูกยื่นออกไปยาวขึ้นอะมันจะรับน้ำหนักได้น้อยลง มันจะไม่เท่าเดิม แล้วถ้ามัน overload เนี่ยมันก็อาจจะล้มหรือว่าหักได้นะ ตามปกติแล้วค่ะ ตัวเครนเองเนี่ยมันจะมีตารางบอกอยู่ว่ายื่นแขนออกไปเท่าไหน มันจะรับน้ำหนักได้เท่าไหน ตารางนี้มันจะมาพร้อมกับเครนนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือแปะไว้อยู่ข้างเครนเลยแหละ ซึ่งถ้าทำตามที่เครนบอกเนี่ยมันไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุหรอกค่ะ แต่เราจะเห็นว่าที่ไทยอ่ะเกิดอุบัติเหตุเครนล้มบ่อยมากเลย เพราะว่าเวลายกของตามไซต์งานปกติ ของที่มันไม่ได้หนักมากหรือของที่เคยเคยขนกันอยู่แล้วอ่ะเขาก็จะไม่ได้ดูตารางนี้นะคะเพราะว่ามันเสียเวลาแต่บางครั้งอ่ะคนขับเครนเขาไม่เข้าใจว่าการยื่นแขนออกไปเพิ่มอีกนิดนึงหรือว่าการเพิ่มน้ำหนักให้กับสิ่งของอีกนิดนึงมันมีผลกระทบต่อเครนมากแค่ไหนอันนี้ก็ก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้เพราะว่าน้ำหนักมันจะ overload เนาะตามที่เราบอกไปแล้วปกติใครจะต้องเป็นคนดูแลล่ะว่าเครนยื่นแขนไปได้แค่ไหนถึงจะรับน้ำหนักได้แค่ไหนในไซต์งานก่อสร้างปกติค่ะถ้ามีคนทำงานเกินห้าสิบคนมันจะต้องมีตำแหน่งวิชาชีพที่เรียกว่าจปวหรือเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยวิชาชีพอันนี้เขาก็จะคอยดูแลส่วนหนึ่งบริษัทเครนที่เป็นคนขับเครนก็ต้องคอยดูอีกส่วนหนึ่งหรือถ้ามันเป็นการยกของที่พิสดารเป็นสิ่งของที่น้ำหนักมากรูปร่างประหลาดอันนี้วิศวกรก็จะต้องมานั่งคำนวณอีกว่าสามารถยกได้ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูว่าของที่ยกตอนนั้นมันเป็นอะไรแล้วมันมีปัจจัยไหนบ้างนะแต่ในไทยค่ะหลายๆครั้งเขาก็ไม่ได้มีการมานั่งคำนวณทุกครั้งอ่ะเพราะมันเสียเวลาเนาะนอกจากนี้ค่ะอาจจะเกิดจากอุปกรณ์ที่ใช้งานอ่ะไม่ได้มีการ recertification คำว่า recertification มันเป็นอารมณ์เหมือนการตรวจสอบอุปกรณ์ตรวจเช็คการตั้งค่าอุปกรณ์ประจำปีประมาณนั้นน่ะให้แน่ใจว่าอุปกรณ์นั้นน่ะยังสามารถทำหน้าที่ของมันได้ดีอยู่อ่านค่าได้ไม่ผิดเพี้ยนไม่บกพร่องอะไรเงี้ยแต่ยังไงก็ตามค่ะเคสนี้ไม่ว่าจะเกิดจากอุบัติเหตุสลิงขาดเครนล้มหรือว่าอุปกรณ์มันขาดการดูแลสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของ safety ล้วนๆเลยต่อมาค่ะแล้วถ้าปกติมันเกิดอุบัติเหตุในไซต์จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันเป็นแค่การบาดเจ็บเฉยๆก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะเขาก็จะมีการพาตัวคนบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลมีการจ่ายค่ารักษาจ่ายค่าชดเชยอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้ามันเป็นเหตุที่มีคนตายเนี่ยก็ต้องมีการแจ้งตำรวจนะคะพอแจ้งตำรวจโรงพยาบาลก็จะต้องมาเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตฝ่ายโยธาธิการเขาก็จะต้องมาลงพื้นที่เพราะว่ามันมีคนตายในไซต์ของการก่อสร้างนึกออกปะแล้วก็จะต้องมีการสั่งหยุดงานเพื่อตรวจสอบสาเหตุอยู่แล้วค่ะถ้ามันเป็นอุบัติเหตุที่ใหญ่โตมากๆอาจจะมีสภาวิศวกรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ซึ่งเคสนี้เราไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีการปิดไซต์งานไหมบางทีเขาอาจจะปิดแค่ครึ่งวันก็ได้ถ้าสมมติว่าตำรวจปิดเคสได้เร็วสรุปสาเหตุได้เร็วเขาก็ทำงานต่อได้ส่วนเรื่องป้ายอัปเดตหน้าไซต์งานค่ะว่ามีอุบัติเหตุเคยเกิดขึ้นไหมอันนี้เป็นหน้าที่ของจปวที่ต้องอัปเดตนะคะซึ่งถ้าไม่อัปเดตเนี่ยถือว่ามีความผิดนะสุดท้ายค่ะใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้ เรื่องนี้มันต้องสืบสวนดูอย่างละเอียดจริงๆเลยอะว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นอะมันเกิดจากส่วนไหนเพราะอะไรใครเป็นคนผิดถ้าคนขับเครนผิดคนขับเครนคนนี้อยู่ในสังกัดไหนอยู่ในสังกัดของบริษัทก่อสร้างหรือบริษัทเจ้าของเครนใครเป็นคนว่าจ้างและใครเป็นคนดูแลเรื่อง safety ในไซต์แต่ปกติไซต์งานใหญ่ๆเขามักจะทำประกัน all risk ไว้นะคะถ้าเป็นเคสนั้นน่ะบริษัทประกันก็จะเป็นคนจ่ายนะซึ่งส่วนตัวเราคิดว่าในกรณีเนี้ยเขาไม่ได้ห่วงเรื่องการจ่ายเงินหรอกเพราะส่วนใหญ่ก็จะทำประกันไว้อยู่แล้วแต่เขาน่าจะห่วงเรื่องชื่อเสียงของตึกของบริษัทก่อสร้างมากกว่าเพราะตึกเนี้ยสุดท้ายพอสร้างเสร็จมันก็ต้องมีคนเข้าไปอยู่นึกออกไหมและสุดท้ายแล้วจริงๆค่ะตอนเนี้ยคลิปต้นเรื่องใน TikTok ถูกลบไปเรียบร้อยแล้วรวมถึง Twitter ที่ทวิตเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้แบบละเอียดก็ถูกลบเรียบร้อยแล้วเช่นกัน เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอาจจะเป็นไปได้ว่าทางครอบครัวเขาได้รับเงินค่าชดเชยค่าเสียหายเรียบร้อยแล้วจริงๆเราทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะถ้าเราพูดตามตรง safety ต่างๆเกี่ยวกับไซต์ก่อสร้างในไทยเนี่ยมันค่อนข้างจะต่ำนะคะ สืบเนื่องมาจากหลายปัจจัยเลยไม่ว่าจะเป็นปัจจัยของตัวกฎหมายเองตัวเจ้าของไซต์ที่ต้องการลด cost ตัวผู้บังคับใช้กฎหมายสุดท้ายก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตแล้วก็ทางครอบครัวด้วยนะคะหวังว่าเคสนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งบทเรียนให้เจ้าของไซต์งานหลายๆไซต์เนี่ยมีความระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุมากขึ้นนะและเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะบ๊ายบาย